คือหุ้นไทยเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า ภาพโดยรวมเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการที่ downside เนี่ยอาจจะมีบ้างแต่คงไม่เยอะแล้วแหละ ถ้าเทียบกับตัวต่างประเทศแต่ upside เนี่ย ก็ดูยังไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับนโยบายพรรคการเมืองหลักเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นในลักษณะของคนที่สามารถ ซื้อเพื่อสะสมในระยะกลางและยาวเนี่ยผมคิดว่าเหมาะสม นะครับแต่ถ้าเป็นการเก็งกำไรเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าอาจจะเป็นลักษณะของการเนี่ยซื้อช่วงนี้นะครับหลังจากที่ตลาดหุ้น2วันที่ผ่านมา พฤหัสกับวันศุกร์เนี่ยอ่อนตัวลงอาจจะเป็นลักษณะของการซื้อดักจังหวะดีดจับสั้นๆนะครับแล้วก็ไปขายในช่วงประมาณสัปดาห์แรกของปีนะครับนี่คือกลยุทธ์ระยะสั้นแต่กลยุทธ์ในระยะกลางเนี่ยเรามองว่า หุ้นที่มี valuation ถูกแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นเป้าหมายของการ เข้าลงทุนในส่วนของตัว Fund Flow เนี่ย ตัวกลุ่มแบงก์ยังน่าสนใจอยู่นะครับเพราะว่า ตัว dividend yield เนี่ยที่ยังค่อนข้างสูงนะครับอยู่สักประมาณ 6-7% ขึ้นไปเมื่อเทียบกับตัวเงินฝากแล้วก็แนวโน้มการลดดอกเบี้ยในปีหน้าที่ก็อาจมีโอกาสจะเกิดขึ้นอีกสัก2ครั้งนะครับเรามองเดือนเมษากับเดือนสิงหานะครับมีโอกาสลดอีก25 บิปเพราะฉะนั้นหุ้นที่ยิวสูงนะครับก็ยังเป็นอะไรที่ค้ำตัว return ตัวระดับราคาได้ในระดับหนึ่งนะครับก็แนะนำในส่วนของตัวกลุ่มแบงค์นะครับก็น่าสนใจนะครับแล้วก็ช่วงสั้นก็จะเป็นเล่นธีมเลือกตั้งอย่างที่บอกไป3ธีมนะครับ CPALL ในส่วนของตัวเรื่องการบริโภคนะครับการลงทุนอมตะ WHA นะครับ ในส่วนของการท่องเที่ยวแนะนำเป็น CENTEL ครับผม
เอาละฮะเดี๋ยวเราไปสนทนากับคุณพงศ์ภัทรสิริพิพัฒน์นักกลยุทธ์การลงทุนสายงานวิจัยจาก InnovestX นะครับบริษัทหลักทรัพย์ในกลุ่มของ SCBX สวัสดีครับคุณพงศ์ภัทรครับ
สวัสดีครับคุณบุรพาคุณสุภชัยครับผม
ครับ สวัสดีครับ
2 วันทำการสุดท้ายโค้งสุดท้ายจริงๆแล้วสำหรับตลาดหุ้นไทย ดูยังมันเป็นไงฮะมันมีโอกาสในการที่จะสะสมหุ้นข้ามปีได้ไหมหรือกลยุทธ์ควรจะพิจารณาขายลดความเสี่ยงไปก่อน
คือเรามีทำสแตทออกมานะครับว่าช่วงประมาณสัปดาห์แรก ของเดือนเนี่ย ผลตอบแทนของหุ้นไทยใน5ปีย้อนหลังเนี่ยมักจะเป็นบวกนะครับ
อือหือ
ซึ่ง ก็บวกอยู่สักประมาณ 1.3% นะครับ ในขณะที่ช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยถ้าเราดูปีผ่านๆมามันก็จะเป็นอย่างเงี้ยอยู่ดีก็ขึ้นนะครับอยู่ดีก็ลงแล้วก็
ครับ
อาจจะมีแรงซื้อเข้ามาบ้างนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ เป็นลักษณะของการ เขาเรียกว่ามีการแรงซื้อเข้ามาก่อนแล้วก็อาจจะมีขายหย่อนๆลงมาให้ลงให้ดูแบบอาจจะน่าซื้อหน่อยนะครับแล้วก็ อาจจะมีเม็ดเงินไหลกลับเข้ามานะครับในช่วงสั้นๆนะครับช่วงสิ้นปีครับผม
อืม
นะครับเอ๊ะถ้าดูแบบนี้เนี่ยหลายคนก็มองว่าจะห่อข้ามปีได้ไหมหรือว่ารอไปปีหน้าเลยสำหรับในแง่ของหุ้นสำหรับสายสะสมนะครับ
ถ้าสายสะสมผมว่าเรื่องห่อเนี่ยมันคงห่อมา
อือฮึ
นานละ นะครับห่อข้ามปีคงไม่เป็นไร ผมว่าถ้าดู return ของเซ็ตเนี่ยก็คือ year to date ก็ติดลบอยู่สักประมาณ 6-7% นะครับการห่อข้ามปีก็ถ้าเล่นเรื่องปันผลนะครับเล่นเรื่อง
อือฮึ
earning
อือฮึ
นะครับหรือว่า valuation ถูกแล้วเนี่ย ถ้าห่อมาแล้วก็ห่อต่อไปได้อยู่ครับผม
อือฮึ
อืม
อืม
ห่อข้ามปีนี่คือห่อภาคบังคับก็คือติดดอยถูกไหม
ห่อทั้งได้ทั้งภาคบังคับและภาคสมัครใจนะครับถ้าภาคบังคับถ้าซื้อมาอยู่แล้วถ้าเรามองว่าเฮ้ย valuation ตรงนี้เนี่ยไม่แพงคือถ้าเรายึดกับ valuation เนี่ย
ครับ
ไม่ได้แพงแล้วก็เอาลุกของบริษัทเนี่ยไม่ได้แย่ นะครับผมก็ห่อมาแล้วห่อต่อแต่จะห่อเพิ่มหรือเปล่าเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
ก็ถ้าเล่นสั้นนะครับถ้าเรา ดูจากสแตทเนี่ยก็มักจะมีช่วง ปรับตัวขึ้น
อือฮึ
ช่วงสัปดาห์แรกอะส่วนใหญ่จะขึ้นนิดหน่อย
อืม
อืมอืม
นะครับก็อาจจะเป็นลักษณะของการเก็งกำไร ช่วงวันสองวันเนี้ยแล้วก็ขึ้นไปขายช่วงต้นปีก็อาจจะพอทำได้นะครับเพราะว่าวันพฤหัสวันศุกร์ก็มีช่วง อ่อนตัวลงมาในระดับหนึ่งละ
อืม
นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยถ้าดูทาง เทคนิคประกอบเนี่ย1256 1257เนี่ยมันก็ไม่ควรหลุดต่ำกว่าถ้าจะเป็นลักษณะของการแกว่งตัวเพื่อรอขึ้นนะครับ
อืม
อืม อ่ะทีนี้ก็ในแง่ของสถิติก็โอเคนะครับมันก็เป็นข้อมูลที่เราก็ใช้เป็นไกด์นำทางได้ในเบื้องต้นแต่ทีนี้ถ้ามองภาพในเชิงปัจจัยนะฮะที่แตกต่างเนี่ยปีนี้กับปีที่ผ่านๆมาคุณพงษ์ภัทรโฟกัสที่ประเด็นไหนมากที่สุดฮะ
ก็ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยมีเรื่องของการเลือกตั้ง
อืม
เดี๋ยวเรารอดูว่า พรรคการเมืองใหญ่ๆเนี่ยจะมีการแก้ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ย ที่มันเร้าใจที่มันดึงดูดที่มันน่าสนใจที่มากพอที่จะสามารถ แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจหรือรวมทั้งตลาดการแก้ไขปัญหาตลาดทุนเนี่ย ได้มากขนาดไหนนะครับถ้าเราอยู่ในตลาดทุนนะครับพรรคไหนที่มีนโยบายส่งเสริมตลาดทุนให้มัน aggressive หน่อยนะครับถ้าเรามีหุ้นอยู่แล้วก็ อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับในการเลือกนะครับอันนี้ก็ ติดตามรอดูนะครับ แต่ภาพโดยรวมเนี่ยผมคิดว่าความน่าดึงดูดของ ตลาดหุ้นไทยเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะ หมดเสน่ห์นะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับเนื่องจากหุ้นไทยเนี่ยก็ไม่ได้มีหุ้นที่มีโกรธสูงมากนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ถ้ารัฐบาลเนี่ยมันมีการส่งเสริมมาตรการให้มันเข้มข้นหน่อยนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ต้องติดตามดูแต่อย่างน้อยเนี่ยผมเชื่อว่าทุกพรรคการเมืองเนี่ยคง รู้แล้วแหละว่าประเทศไทยเนี่ยมีปัญหาเศรษฐกิจต่อเนื่องมายาวนานหลายปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามีพรรคไหนที่ใช้ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจให้มันเป็นรูปธรรมหรือว่าปรับทางด้านโครงสร้างให้ได้เนี่ย อันนี้มันก็อาจจะเป็นสีสันของ
อืม
ตลาดหุ้นไทยในช่วงถัดไปเพราะว่าก็ต้องบอกว่าตอนนี้หุ้นไทยโอเคปันผลดีนะครับ valuation ไม่แพง
ครับ
ราคายังไม่ขึ้นเมื่อเทียบกับตลาดหุ้นโลกถ้าตลาดหุ้นโลกมีช่วงชะลอตัวลงมาเราอาจจะลงน้อยกว่าแต่ตอนนี้ประเด็นมันอยู่ที่ upside นะครับ upside เนี่ยก็อาจจะมาจากเรื่องของตัวความหวังนะครับนโยบายทางด้านการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจรวมถึงตัวตลาดทุนเนี่ยก็อาจจะเป็นความหวังอันหนึ่งนะครับให้กับประเทศไทยนะครับแต่ก็ต้องติดตามดูว่า มันจะดึงดูดหรือเร้าใจมากน้อยขนาดไหนนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัว
อืม
ISA เนี่ยก็ต้องบอกว่าตลาดเนี่ยไม่ได้ตอบสนองเชิงบวกพอควรเท่าไหร่นะครับอาจจะยังไม่เร้าใจเพียงพออันนี้ต้องติดตามดูว่า จะมีพรรคการเมืองไหนที่จะมีนโยบายในเรื่องของตัวตลาดทุนให้มันเข้มข้นมากกว่าเดิมหรือเปล่าครับ
ก็คือโดยสรุปเบื้องต้นก็รอดูนโยบายในการหาเสียงก่อนนะครับ ว่ามันจะเรียก sentiment ได้ขนาดไหน แล้วก็ในช่วงถัดไปก็คงต้องรอดูว่าจะสามารถนำไปปฏิบัติได้จริงหรือไม่ เรียนถามว่าในแง่ของโครงสร้างการจัดตั้งรัฐบาลมีผลไหมอย่างเช่นว่า รัฐบาลเสียงขาดลอยกับเสียงกระท่อนกระแท่นอะไรแบบนี้มีผลไหมฮะต่ออารมณ์ความรู้สึกนักลงทุน
ก็ต้องบอกว่าต้องมีผลเพราะว่านโยบายถ้าเสียงมันคุมเสียงส่วนใหญ่ได้เนี่ย
อืม
ก็จะออกนโยบายที่ทำอะไรได้มากขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็ นโยบายที่เราชาวตลาดทุนรอเนี่ยมันก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของตัวเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าภาพโดยรวมนะครับมีนโยบาย ถ้าเป็นพรรคใหญ่นะครับที่สามารถคุมคะแนนเสียงได้มากนะครับแล้วก็ ทำอะไรได้เด็ดขาดเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะผลักดันนโยบายใหญ่ๆได้มากขึ้น
อืม
นะครับ
อืม
นะครับเอ๊ะถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยถ้าในเชิงของกลยุทธ์บ้างฮะแล้วระหว่างรอเรื่องนี้เนี่ยในช่วงของเปิดอาจจะมองข้ามไปเรื่องเปิดปีใหม่มาแบบนี้ แล้วก็ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งวันที่8กุมภาพันธ์แบบนี้เนี่ยในเชิงกลยุทธ์เนี่ยในแง่ของการลงทุนหรือว่าสะสมหุ้นเนี่ยมันจะเริ่มจากช่วงไหนดีฮะถึงจะเป็นจังหวะที่เหมาะสม
ผมคิดว่าถ้าไม่ได้ ถ้าเป็นนักสะสมอยู่แล้วนะครับช่วงนี้เนี่ยก็มีโอกาส นะครับคือตามสถิติเนี่ยมันก็เป็นตัวเลขตามสถิติแหละแต่
ครับ
ป๊อปมันก็มีมากขึ้นนะครับว่าช่วงต้นปีอาจจะมีแรงซื้อเข้ามาบ้างประกอบกับโดยปกติเนี่ย
อือฮึ
ถ้าสมมุติเราซื้อก่อนที่จะมีการเปิดตัวนโยบายซึ่งผมคิดว่า คงมีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจเข้ามาแทบจะทุกพรรคแต่จะเร้าใจจูงใจ
อือฮึ
ตลาดหุ้นได้มากขนาดไหนเนี่ยอันนี้ต้องติดตามดูแต่ตอนนี้เนี่ยผมก็คิดว่า valuation ก็ถือว่าไม่ได้แพงของตัวตลาดหุ้นไทย
ครับ อือฮึ
นะครับแล้วก็ถ้าสมมุติเกิดมีนโยบายอะไรที่มันตูมตามหรือปังขึ้นมานะครับมันก็อาจจะเป็นความหวังแต่ต้องติดตามดูว่าอย่าเป็นนโยบายที่ เป็นประชานิยมจนมากเกินไปจน
อือฮึ
ส่งผลต่อโครงสร้างของเศรษฐกิจอย่างเช่น การพวกเรื่องค่าครองชีพให้มัน พอเหมาะพอสมแล้วเราไปดูในเรื่องของตัวการวางโครงสร้างเศรษฐกิจในระยะกลางระยะยาวมากกว่าที่จะเป็นระยะสั้นเนี่ยอันนี้มันจะได้ประโยชน์มากกว่า
ครับ อือฮึ อืม
ตัวที่อาจจะได้ประโยชน์นะครับจากเรื่องของตัวการเลือกตั้งเนี่ยโดยปกติเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องการบริโภคที่ทุกพรรคเนี่ยก็มักจะเน้นอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นพวก CPO ก็จะได้ประโยชน์นะครับตัวที่เป็นการท่องเที่ยวนะครับ ตัวกลุ่มในตัวหุ้นเด่นในกลุ่มเนี่ยเราก็มองว่า จะเป็นตัว CENTEL นะครับคือทุกพรรคเนี่ยถ้าจะกระตุ้นเศรษฐกิจเขาก็มากางดูกันว่าจะต้องทำยังไงบ้างนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยอย่างเบื้องต้นเนี่ยก็ต้องมีการดึงเม็ดเงินลงทุนกลับเข้ามานะครับประเด็นถัดไปก็คือเรื่องของตัว ที่ต่อเนื่องกันเนี่ยก็คือการวางโครงสร้างพื้นฐานเศรษฐกิจ พวกเมกะโปรเจกต์ต่างๆแลนด์บริดจ์จะยังมีต่อไหมนะครับหรือว่าตัว SEC นะครับแล้วก็ตัวในส่วนของตัวภาคการท่องเที่ยวเนี่ยก็จะเป็นมันก็หลีกหนีไม่พ้นนะครับเพราะประเทศไทยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็กระตุ้นโดยภาคการท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับตัว CENTEL เนี่ยก็เป็นหุ้นเด่นในกลุ่มนะครับตัว CENTEL เนี่ยเรามองว่าปีหน้าจะเติบโตได้สัก 18% 16% นะครับหลังจากปีนี้เนี่ยเราคาดว่า น่าจะมีช่วงชะลอตัวลงไปสัก 6% นะครับ earning ไตรมาส 4 เนี่ยเรามองว่าน่าจะเติบโตได้นะครับจากในส่วนของตัวโรงแรมมาลดีฟที่มีผลขาดทุนลดลงครับ
อืมอืมนะครับครับนอกเหนือจากธีมที่เกี่ยวข้องกับอาจจะพวกพัวพันกับเรื่องการเมืองเนี่ยถ้าดูในปีหน้าเนี่ยกลุ่มธุรกิจไหนที่ดูแล้วน่าจะดูแล้วมีความน่าสนใจแล้วก็ดูเหมือนจะเป็นกลุ่มที่อาจจะปังสุดในกลุ่มปีหน้ามองยังไงครับ
คือผมคิดว่าเอาเรื่อง ช่วงสั้นๆในเรื่องของตัวมาตรการที่พรรคการเมืองใหญ่ๆเนี่ยที่จะออกมานะครับ ก็จะสอดคล้องกับตัวมุมมองที่เมื่อกี้บอกไปนะครับก็คือการแก้ปัญหาเศรษฐกิจตอนนี้เนี่ยหลักๆเนี่ย
ครับ
นอกจากเรื่องของตัว consumption แล้วเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของตัวการลงทุนกับเรื่องของการท่องเที่ยว
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงสั้นเนี่ยตัวที่อาจจะมีโอกาสที่อาจจะเป็นสีสันแต่ทำได้ไม่ได้หรือว่าการฟอร์มพรรคการเมืองอะไรเนี่ยก็ต้องติดตามต่อไปแต่ในเบื้องต้นเนี่ยผมคิดว่าทุกพรรคการเมืองเนี่ยคงเน้นเรื่องของการลงทุนให้กลับมานะครับซึ่งหุ้นที่จะได้ประโยชน์ก็จะเป็นพวก หุ้นกลุ่มนิคมนะครับ
อือฮึครับ
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มท่องเที่ยวนะครับตามที่บอกไปก็น่าจะเป็น ถ้ารวมเรื่องของตัวการบริโภคนะครับตัวเด่นก็จะเป็นตัว CPO เนี่ย
อือฮึ
ก็จะเป็น 3กลุ่มหลักๆที่น่าจะ
ครับ อือฮึ
เป็นลักษณะของการซื้อเก็งกำไรก่อนที่นโยบาย ใหญ่ๆของตัวพรรคการเมืองเนี่ยจะออกมานะครับคราวนี้ก็ต้องดูว่าจะปังขนาดไหนแต่ในเบื้องต้นเนี่ยคงหลีกหนีไม่พ้นนะครับในการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันก็จะมี3ภาคส่วนใหญ่ๆตามนี้นะครับ
อือฮึ อืมๆนะครับครับครับ
โอเคคุณพิพัฒน์คุณพงษ์พัฒน์กราบขออภัยคุณพงษ์พัฒน์
ครับ
แนะนำสักนิดหนึ่งทิ้งท้ายนักลงทุนฮะเอาเป็นว่าเปิดปีมานะกลยุทธ์เรากำหนดยังไง พุ่งเป้ากันอย่างไร
อือฮึ
นะแล้วชะตาชีวิตของตลาดหุ้นไทยมองแล้วแนวโน้มมันเป็นเช่นไรครับ
ครับ
คือหุ้นไทยเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า ภาพโดยรวมเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการที่ downside เนี่ยอาจจะมีบ้างแต่คงไม่เยอะแล้วแหละ ถ้าเทียบกับตัวต่างประเทศแต่ upside เนี่ย ก็ดูยังไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับนโยบายพรรคการเมืองหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นในลักษณะของคนที่สามารถ ซื้อเพื่อสะสมในระยะกลางและยาวเนี่ยผมคิดว่าเหมาะสม นะครับแต่ถ้าเป็นการเก็งกำไรเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าอาจจะเป็นลักษณะของการเนี่ยซื้อช่วงนี้นะครับหลังจากที่ตลาดหุ้น2วันที่ผ่านมา พฤหัสกับวันศุกร์เนี่ยอ่อนตัวลงอาจจะเป็นลักษณะของการซื้อดักจังหวะดีดจับสั้นๆนะครับแล้วก็ไปขายในช่วงประมาณสัปดาห์แรกของปีนะครับนี่คือกลยุทธ์ระยะสั้นแต่กลยุทธ์ในระยะกลางเนี่ยเรามองว่า หุ้นที่มี valuation ถูกแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นเป้าหมายของการ เข้าลงทุนในส่วนของตัวฟันโฟเนี่ย ตัวกลุ่มแบงก์ยังน่าสนใจอยู่นะครับเพราะว่า ตัว dividend yield เนี่ยที่ยังค่อนข้างสูงนะครับอยู่สักประมาณ 6-7% ขึ้นไปเมื่อเทียบกับตัวเงินฝากแล้วก็แนวโน้มการลดดอกเบี้ยในปีหน้าที่ก็อาจมีโอกาสจะเกิดขึ้นอีกสัก2ครั้งนะครับเรามองเดือนเมษากับเดือนสิงหานะครับมีโอกาสลดอีก25 บิปเพราะฉะนั้นหุ้นที่ยิวสูงนะครับก็ยังเป็นอะไรที่ค้ำ
อืม
ตัว return ตัวระดับราคาได้ในระดับหนึ่งนะครับก็แนะนำในส่วนของตัวกลุ่มแบงค์นะครับก็น่าสนใจนะครับแล้วก็ ช่วงสั้นก็จะเป็นเล่นธีมเลือกตั้งอย่างที่บอกไป3ธีมนะครับ CPALL ในส่วนของตัวเรื่องการบริโภคนะครับการลงทุนอมตะ WHA นะครับ ในส่วนของการท่องเที่ยวแนะนำเป็น CENTEL ครับผม
กราบขอบพระคุณนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับคุณพงษ์ภัทรครับ
สวัสดีครับขอบคุณมากครับคุณบุรพาคุณสุภชัยครับผม
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
คุณพงศ์ภัทรสิริพิพัฒน์จาก InnovestX ครับ
นะครับก็ดูเหมือนจะมองในเรื่องของระยะสั้นไปก่อนนะครับในช่วงต้นปีเรื่องของเลือกตั้งก็มีอยู่3ธีมนะครับธีมที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งก็จะมี3กลุ่มแล้วกันนะกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมก็เรื่องของนโยบายนะครับแล้วก็เรื่องของกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคภายในประเทศอันนี้ CPO ก็เป็นตัวหลักแล้วก็กลุ่มท่องเที่ยวอันนี้ก็ถือว่าต่อเนื่องก็ CENTEL จะเป็นตัวที่โดดเด่นสุดนั่นเองนะครับ